ก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับผมเหลือเพียงแค่ไม่กี่สัปดาห์เท่านั้นนะครับเกม Soul Land New World หรือว่าถังซานที่เรารอกันอยู่เนี่ยก็จะเตรียมเปิด Open Beta ให้ได้เล่นกันแล้วนะครับซึ่งวันและเวลาเนี่ยก็ยังไม่รู้นะครับผมแต่มีคนไปเปรยไว้เนี่ยว่าวันที่ ยี่สิบสี่ นี้ใช่ไหมครับก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะอาจจะเร็วกว่านี้ก็ได้นะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่ตัวเกมมันจะเปิดเนี่ยหลายคนก็ต้องมีในส่วนของข้อมูลเก็บไว้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับในวันนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาแนะนำในส่วนของสิ่งที่ผมเนี่ยทำพลาดไปในเซิร์ฟนอกนะครับแล้วไม่อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยพลาดแบบผมนะว่ามันมีอะไรเนี่ยที่เราทำแล้วมันไม่ดีบ้างนะครับเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยก็จะมาแนะนำให้เป็นทีละจุดละกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะว่าจะมีอะไรเนี่ยที่น่าสนใจกันบ้างก่อนไปชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้าน Easycard ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเงินมือถือเกมต่างๆหรือเกม Soul Land New World กับทางร้าน Easycard เนี่ยก็อย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปกันด้วยนะเรามาเริ่มกันในส่วนของเรื่องแรกกันก่อนดีกว่านะครับเรื่องแรกเนี่ยหลายคนก็น่าจะพลาดกันเยอะก็คือทางฝั่งของคู่หูนั่นเองนะครับคู่หูเนี่ยสิ่งที่หลายคนพลาดเลยก็คือในเรื่องของการอัพดาวเนี่ยแหละครับการอัพดาวเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยคือเขาจะเน้นอัพให้ดาวตันกันไปใช่ไหมครับแล้วแต่ว่าเราจะสุ่มได้กี่ตัวอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่ามันก็จะมีบางคนนะครับที่ไปซื้อเจ้าตัวเนี่ยครับผมเนี่ยที่มันเป็นอุปกรณ์ในการอัปเกรดให้กับตัวคู่หูของเราเนี่ยมันก็คือพวกอาวุธที่ใส่ให้แต่ละตัวละครเลยครับมันไม่เหมือนกันเห็นไหมเนี่ยอาวุธของแต่ละตัวก็จะแยกย่อยแตกต่างกันไปนะครับผมสมมุติเราซื้อมาแล้วอย่างเงี้ยแล้วเรามาจะอัพคอนเฮาเทียนให้กับถังซานประมาณนั้นนะครับแต่ถังซานของเราเนี่ยดันยังไม่ขึ้นสี่ดาวสักทีนะครับผมในช่วงวันแรกๆนะมันก็จำเป็นที่จะต้องรอให้ถึงสี่ดาวก่อนนะครับมันถึงจะสามารถใส่ค้อนนี้ได้นะนี่คือในกรณีแรกนะครับในกรณีที่สองเนี่ยคือเราต้องอัพตัวถังซานให้เป็นเลเวลสี่สิบก่อนอย่างวันแรกเนี่ยไม่มีทางถึงสี่สิบแน่นอนนะครับเพราะว่ามันตันที่สามสิบเอ็ดวันที่สองก็ยังไม่ถึงด้วยนะครับประมาณวันที่สามนู่นเลยกว่าที่เราเนี่ยจะสามารถใช้ในส่วนของตัวค้อนห้าวเทียนได้นั่นก็หมายความว่าเราเนี่ยไปซื้อมาก่อนมันก็คือการทิ้งในส่วนของตรงเนี้ยไว้นะครับผมพลังเนี่ยก็จะดันต่อไปไม่ได้นะถ้าจะให้แนะนำจริงๆนะครับให้เก็บในส่วนของแต้มที่เอาไว้แลกของอะไรต่างๆนะครับพวกแต้มเนี่ยมันดูได้จากตรงนี้นะอย่างสมมุติว่าผมซื้อไปแล้วหนึ่งชิ้นนะครับเนี่ยแบบเนี้ยคือถ้าเรายังไม่เวลสี่สิบหรือว่ายังไม่ขึ้นสี่ดาวเนี่ยสมมุติว่าเปิดได้ตัวค้อนมานะครับก็ต้องทิ้งไว้แล้วก็รออีกกว่าจะถึงสี่สิบก็ใช้เวลานานนะครับผมคนอื่นนี่เขาไปซื้ออย่างอื่นซื้อพวกอุปกรณ์ต่างๆเอาไปย่อยหรือไปทำของเนี่ยดันพลังไปได้ไกลกว่าเราเยอะมากเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เราพลาดกันเยอะนะไปต่อกันที่เรื่องที่สองกันบ้างดีกว่านะครับเรื่องที่สองเนี่ยก็คงจะเป็นในส่วนของการ์ดนะสิ่งที่ผมทำพลาดไปเลยเนี่ยครับก็คือการขึ้น ยู อาร์ ที่เป็นระดับสีม่วงนั่นเองถึงแม้ว่ามันจะสามารถรีทิ้งได้นะครับผมแต่ว่าการขึ้นในช่วงแรกเนี่ยเป็นอะไรที่กินทรัพยากรมากๆเลยนะครับแล้วในช่วงแรกเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยเพิ่มในส่วนของค่าล่าวิญญาณด้วยนะครับในส่วนของ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่มันขึ้นมาเมื่อกี้นี้นะครับผมเพราะว่าบางตัวเนี่ยดู stat ด้านนอกนะครับ ค่าล่าวิญญาณอาจจะไม่มีไงแล้วมันต้องรีหาอีกนะครับผมซึ่งก็จะเปลืองของไปด้วยส่วนหนึ่งนะก็คือไอ้เจ้าหินตรงเนี้ยครับเนี่ยที่รีหาออฟเนี่ยรีไม่พอนะครับต้องกดล็อกออฟมันอีกนะถ้าเกิดเราออกค่าล่าวิญญาณแล้วเพื่อให้มันได้สามออฟแบบ perfect เลยนะครับอันนี้คือหนักหน่อยนะแต่ผมแนะนำว่าถ้าเป็นสายฟรีก็รีให้มันได้ค่าล่าวิญญาณสักออฟหนึ่งก็พอแล้วนะครับเราเก็บหอมรอมริบไว้ค่อยไปทำทีหลังก็ได้นะถ้าเกิดว่าจะรีแบบให้เน้นๆเลยเนี่ยให้มันได้สามออฟแบบนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าน่าจะกินไว้หลายก้อนเหมือนกันนะครับผมมีไม่ต่ำกว่าสามร้อยบวกๆได้นะครับผมอันนี้คือหลายคนอาจจะพลาดไปด้วยนะครับในส่วนของการรีนะก็เลยยังไม่แนะนำในช่วงแรกนะครับผมแต่ช่วงแรกก็คิดว่าน่าจะขึ้น ยู อาร์ กันได้ไม่เยอะนะครับก็พยายามขึ้นตัวที่มันจำเป็นจริงๆก่อนดีกว่านะครับผมส่วนที่เหลือเนี่ยถ้ามันมีค่าล่าวิญญาณอยู่แล้วหรือว่าตัวไหนเนี่ยที่มันมีพวก stat คีเนี่ยก็ให้ใส่แบบที่มันยังไม่ขึ้น ยู อาร์ ก่อนก็ได้นะครับมันก็จะช่วยเรื่องของ stat ของเราได้ดีขึ้นถึงแม้ว่าค่าพลังมันจะไม่โดดมากก็ตามนะครับผมอันนี้คือไม่ต้องไปโฟกัสมาเลยนะครับค่าพลังตรงนี้เนี่ยมันเป็นพลังที่รวมแทบจะทุกอย่างเลยครับมันไม่ได้วัดค่าอะไรมากขนาดนั้นนะถ้าเกิดว่าเรามีค่าพลัง สามแสน ไปเจอกับ สามแสนหนึ่ง สามแสนสอง เงี้ยถ้าเกิดเราบิ้วตัวมาดีๆเนี่ยเผลอๆเนี่ยการโจมตีของเราเนี่ยอันดับน่าจะสูงกว่าด้วยนะครับผมและเรื่องต่อไปนะครับก็นี่เลยนะครับผม สิบ วี สิบ นะที่ผมบอกให้คุณผู้ชมลงตั้งแต่ช่วง closed beta แล้วนะครับอันนี้คือแนะนำว่าให้ลงเป็นในช่วงแรกๆเลยนะอันเนี้ยผมไม่ได้ทำตอนเซิร์ฟไต้หวันไงผมมาลงที่หลังนู่นเลยครับแล้วลงที่หลังเนี่ยผมมาอยู่เซิร์ฟสิบเก้าแล้วเขาเปิดมาก่อนหน้านั้นแล้วตั้งแต่หนึ่งถึงสิบแปดอ่ะคิดดูแล้วกันนะครับเจอสุลต่านตั้งแต่เซิร์ฟสิบหก สิบเจ็ด อย่างเงี้ยโอ้โหแทบจะล้มทั้งยืนนะครับบางคนนี่มีเรื่องของ skill ขายแมงมุมแล้วด้วยความห่างชั้นของ skill มันก็มีสูงนะครับมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยแทบจะเล่นได้ยากมากๆเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เล่นช่วงเซิร์ฟแรกๆเนี่ยก็สบายไปนะครับอาจจะเจอ bot หรือไม่ก็เจอคนไม่กี่คนเท่านั้นแหละถ้าเราไม่ได้จับเจอสุลต่านจริงๆเนี่ยอันนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรมันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราลงไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ได้มาก็ไม่ถือว่าเสียหายนะครับดูดิได้แต่ละอย่างคัมภีร์อย่างนี้นะครับผมตัวการ์ดล้ำค่าอย่างเงี้ยที่ผมบอกเนี่ยเนี่ยพวกล้ำค่าเนี่ยมันหาได้ง่ายมากๆเลยนะครับก็หาในนี้แหละแล้วมันมีตั้งสองสล็อตด้านบนด้านล่างเนี่ยของรางวัลเหมือนกันเดะเลยนะครับถ้าเราขยันเนี่ยผมว่าแป๊บเดียวเลยครับผมของนี่คือแบบ full option เลยนะสำหรับสายฟรีนะครับอย่างช่วงแรกเนี่ยต่อให้เราจะลงเซิร์ฟหนึ่งเซิร์ฟสองเซิร์ฟสามเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสได้เจอกันอยู่แล้วนะครับผมไม่รู้ว่าเขาจะ fix ไว้อยู่ที่ประมาณกี่เซิร์ฟที่เจอกันนะคงไม่มีเซิร์ฟหนึ่งไปเจอสิบเก้าอะไรประมาณนี้ไม่น่าจะใช่นะครับผม และเรื่องต่อไปนะครับเรื่องนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะก็คือในส่วนของตัวบอสโลกนั่นเองนะครับบอสโลกเนี่ยเห็นหลายคนนะครับตีกันเยอะมากๆเลยในช่วงแรกเนี่ยอันนี้ผมก็พลาดมาแล้วเพิ่งรู้จากเซิร์ฟนอกด้วยนะครับว่าตัวบอสเนี่ยอย่าเพิ่งไปตีในช่วงสามวันแรกนะครับผมก็คือตัวสามวันแรกเนี่ยเราจะเลเวลไม่ถึงสี่สิบนะครับเราจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า อะไรประมาณนี้แหละครับพอวันที่สี่เนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็น สี่สิบ แล้ว แล้ว สี่สิบ เนี่ยมันก็จะปลดบอสเลเวล สี่สิบห้า มาให้ทั้งหมดเนี่ย สี่ห้า ตัวด้วยกันนะครับเราเข้ามาตีช่วงตัวบอสเวล สี่สิบห้า ดีกว่านะครับผมตรงบอสตรงนี้เราสามารถดองได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ เก้า รอบนะ เก้า รอบก็เท่ากับว่า สาม วันใช่ไหมครับแต่ผมบอกไว้ว่า สี่ วันใช่ไหมเราก็มาตีตัวเวล สามสิบห้า ทิ้งสักประมาณ สาม รอบก่อนก็ได้นะครับให้มันรีขึ้นมา เก้า รอบใหม่แล้วเดี๋ยววันถัดไปเนี่ยบอส สี่สิบห้า ปลดเนี่ยก็เข้ามาตีตรงนี้ทิ้งให้หมดเลยนะครับเพื่อที่เราจะได้แต้มในส่วนของตรงนี้เอาไว้แลกของด้วยนะครับมันมีการแข่งขันด้วยนะมีกิจกรรมนะครับเดี๋ยวต้องรอว่ากิจกรรมจะมีแจกอะไรบ้างแล้วประเด็นคือบอสเวล สามสิบห้า กับตัว สี่สิบห้า เนี่ยของรางวัลก็ต่างกันแล้วด้วยนะครับผมอันนี้มีแค่ สาม กล่องแต่ สี่สิบห้า นี่ล่อไป สี่ กล่องเลยถ้าใครที่ขึ้นที่หนึ่งได้สบายๆของสายอาชีพตัวเองนะครับก็แนะนำว่าให้มาตีด้วยแล้วกันนะและเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของเรื่องนี้เลยก็คือตั๋วนี่แหละ ตั๋วนี้เนี่ยผมเห็นหลายคนไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับก็คือตั๋วเนี่ยเราสามารถ skip ข้ามได้หมดเลยนะต่อให้แบบว่ามี quest ที่ตีบอสทั้งหมด เจ็ดแปด ตัวเนี่ยเราก็สามารถตีบอสแค่ตัวเดียวเนี่ยมันจะทำให้สำเร็จเลยทั้งหมด แปดเก้า รอบที่เรากดใช้เลยนะครับอย่างถ้าเกิดว่าเราจะไปลงหาวงแหวนอย่างเงี้ยโอ้ยกดคูณไปเลยทั้งหมด เก้า รอบนะครับเราตีแค่ตัวกิ้งก่าตัวเดียวเนี่ยเราก็จะได้ตัวในส่วนของของรางวัลเนี่ยครบถึง เก้า รอบเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัว skip แล้วกันนะครับเราสามารถใช้ได้แทบจะทุก quest ทุกกิจกรรมเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ขี้เกียจนะครับก็สามารถใช้เพชรในการซื้อได้นะในการซื้อเนี่ยผมจำไม่ได้ว่ามันต่อสัปดาห์หรือว่าต่อวันนะครับมันซื้อได้ทั้งหมดสูงสุดเนี่ยประมาณ สาม ครั้งด้วยกันนะมันมีเขียนไว้ผมซื้อไปรอบหนึ่งแล้วอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าทางด้านของเซิร์ฟเราเนี่ยมาแล้วจะเป็นแบบไหนนะครับผมหลักๆเลยเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะรู้ข้อมูลอะไรพวกนี้เพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอัพหัวใจอัพตรงไหนดีหรือว่ากิจกรรมต่างๆมากมายพวกวงแหวนเอ่ยนะครับพวกตัวคัมภีร์เอยเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาดูไลฟ์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะไลฟ์ก่อนเกมเปิดสักประมาณ ห้าถึงหก วันนะครับผมถ้ารู้วันเวลาเกมเปิดเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราจะเจอกันแน่นอนนะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ